สวัสดีครับ ทางท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับผมผมรักพงษ์ชัยสุภรากุลนะครับนักวิเคราะห์กลยุทธ์ฝ่ายวิจัย KGI ประเทศไทยจำกัดมหาชน วันนี้ไลฟ์บทวิเคราะห์พิเศษนะครับที่ออกไปในช่วงกลางสัปดาห์ เกี่ยวกับวิเคราะห์ในเรื่องของแนวนโยบายของทรัมป์ สองจุดศูนย์ นะครับหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เสร็จสิ้นการสาบานตนเข้ารับตำแหน่งไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับปรากฏว่าการแถลงในช่วง หนึ่งถึงสอง วันแรกของทรัมป์เนี่ยดีกว่าที่หลายๆฝ่ายเนี่ยมองกันก่อนหน้านะครับโดยวันนี้ขออนุญาตสรุปประเด็นสำคัญจาก report ที่ออกไปนะครับประเด็นแรกเลยเนี่ยคำสั่งของฝ่ายบริหารของทรัมป์หรือที่เราเรียกกันว่า Executive Order เนี่ยยังไม่ได้มีการพูดถึงมาตรการภาษีหรือว่าสงครามการค้ามากนัก นะครับโดยทรัมป์เองเนี่ยเน้นประเด็นด้านของพลังงานแล้วก็ด้านของพรมแดนคือเป็นเรื่องภายในของสหรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความตั้งใจที่จะมีการผลิตน้ำมันดิบเพิ่มผลิตก๊าซธรรมชาติเพิ่มรวมทั้งสกัดกั้นปัญหาของผู้อพยพนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากฝั่งเพชรพรมแดนของเม็กซิโกนะครับเรื่องเหล่านี้เองเนี่ยไม่ได้มีผลกระทบต่อตลาดหุ้นเอเชียและก็ตลาดหุ้นไทยอย่างมีนัยสำคัญนะครับในทางกลับกันเนี่ยการเร่งการผลิตน้ำมันดิบอาจจะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวลดลงมากกว่าที่เคยคาดกันนะครับอันนี้ถือว่าเป็นบวกนะครับเนื่องจากว่าแรงกดดันเงินเฟ้อเนี่ยก็อาจจะลดลงอันนี้ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์เชิงบวกข้อแรกที่เกิดจากการแถลงของทรัมป์นะครับประเด็นที่สองคือในแง่ของสงครามการค้านะครับปรากฏว่าทางประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเน้นไปที่ประเทศเม็กซิโกแล้วก็แคนาดาเรียกว่าสองประเทศนี้เนี่ยน่าจะโดนภาษีแน่นอนในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่สำหรับทางประเทศจีนเองซึ่งเป็นสิ่งที่เราไฮไลท์กันอยู่เนี่ยทรัมป์เนี่ยดูเหมือนสงวนท่าทีนะครับยังไม่ได้มีความชัดเจนว่าจะปรับขึ้นภาษีนำเข้าจีนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เขาทวีตไว้ในเดือนธันวาหรือไม่นะครับโดยตรงนี้เนี่ยทางเรามองว่าทรัมป์เนี่ยคงจะใช้ประเด็นภาษีเนี่ยในการเจรจากับจีนเนี่ยในสองประเด็นซึ่งทางทรัมป์เองเนี่ยให้ความสำคัญในขณะนี้ประเด็นแรกคือประเด็นของแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า TikTok นะครับกับอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยเป็นประเด็นเรื่องของยาแก้ปวดที่ชื่อว่าเฟนทานิลนะครับซึ่งเป็นยาที่ทางทรัมป์เนี่ยอ้างว่าจีนเนี่ยส่งออกเข้าไปในแคนาดากับเม็กซิโกแล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายในแง่ของการใช้ยานี้อย่างผิดๆนะครับอันนี้คือ background ที่เกิดขึ้นล่าสุดเนี่ยจนถึงวันนี้นะครับซึ่งในแง่ของนัยยะการลงทุนเนี่ยเรามองว่าหุ้นที่เชื่อมโยงเศรษฐกิจจีนเนี่ยน่าจะมีโอกาสฟื้นตัวนะครับเนื่องจากสถานการณ์ในจีนเนี่ยไม่ได้แย่ที่กังวลกันแล้วก็ตอนนี้ถ้าเกิดว่าทางสหรัฐและจีนเจรจากันได้ในประเด็นที่เล่าไปเบื้องต้นเนี่ย ก็ยังมีโอกาสที่จีนเนี่ยจะรอดจากภาษีนำเข้ารอบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นธีมเชื่อมโยงเศรษฐกิจจีนอย่างตัว ไอ วี แอล นะครับตัว เอ โอ ที นะครับก็ยังมีโอกาสที่จะเข้าเก็งกำไรได้ในช่วงที่ราคาอ่อนตัวลงนะครับส่วนกลุ่มเทคโนโลยีเองเนี่ยล่าสุดเมื่อวานนี้ก็มีข่าวบวกเข้ามาหลังจากที่ทรัมป์เนี่ยประกาศจัดตั้งการลงทุน เอ ไอ ของ private sector ในโครงการ Stargate Project เนี่ย ห้าแสนล้านดอลลาร์นะครับในประเด็นนี้เนี่ยหุ้นอิเล็กทรอนิกส์ที่มี sentiment บวกเนี่ยเรามองเป็นหุ้น Delta แล้วก็หุ้น Qualcomm ถึงแม้ว่าสองตัวนี้เนี่ยในเชิงพื้นฐานเราไม่ได้แนะนำซื้อนะครับแต่เชื่อว่าในเชิงกลยุทธ์ราคาหุ้นน่าจะมี sentiment เชิงบวกจากประเด็นการลงทุน เอ ไอ ดังกล่าวนะครับรายละเอียดเนี่ยติดตามอ่านได้ในบทวิเคราะห์วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาขอบคุณมากครับสวัสดีครับ